สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูสงจะมาพูดถึงบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ นี่เลยค่ะกำลังกัดสีแล้ว สวยมากเลยค่ะนี่ ดูเขากำลังกัดสี สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ครูสงก็จะมาบอกว่า ลูกไม้ป่าก้านดำเนี่ยเป็นบอนสีที่ จะบอกได้ว่า จะว่าไม่ชอบแดดก็ไม่ใช่นะคะ เพราะครูสงเคยทดลองเอาไปไว้ในร่มแล้วนะคะ สีไม่กัดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้ค่ะ วันนี้ใบนี้ครูสงเอามาไว้กลางแจ้งนะคะ ซึ่งตากแดดค่ะ ตากแดดแต่ว่าก็มีร่มผ่านมาบ้างในตอนบ่ายๆนิดนึงนะคะ แต่นอกนั้นก็จะแดดค่ะ แดดเลยค่ะ ตรงนี้ เขากัดสีมาเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดูใบเก่าที่ไม่โดนแดดเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น แดงงัวนะคะ แดงงัวนี้ครูสงก็จำได้ว่าตอนที่เขาอยู่ในร่มเขาก็ไม่สวยนะคะ อันนี้ใบเล็กนิดเดียวใบเบบีเพราะว่าต้นเขาหัวเขาเล็กนะคะ ต้นเขาที่ขึ้นมาก็เลยเล็กตามไปด้วย ตอนนี้ก็ออกใบหลายใบหลายรอบแล้วค่ะ แต่กอยังไม่ใหญ่เพราะว่าหัวเขาเล็กมากนะคะ แดงวัวก็เหมือนกันค่ะ อยู่กลางแดดก็จะสีสดสีสวย แต่เวลาอยู่ในร่มนะคะ สีก็จะไม่ค่อยสวย ไม่กัดสีไม่เด่นชัดแบบนี้นะคะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะที่ครูสงทดลองเอาไปไว้ในร่มแล้ว แล้วก็สังเกตดูว่าระหว่างอยู่ในร่มเนี่ย กับอยู่กลางแจ้งเนี่ยเขาสีแตกต่างกันไหมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะนะคะใบนี้ อยู่ในร่มนะคะ ใบที่ไม่โดนแดดเลย ดูสิคะเพื่อนๆไม่กัดสีเลยนะคะ นี่สีของเขาไม่กัดสีเลย ซึ่งแตกต่างจาก ใบเมื่อกี้นะคะ ซึ่งอยู่กลางแจ้งนะคะ โอ้โห แสดงว่า ลูกไม้ป่าก้านดำเนี่ยเขาก็ชอบแสง ชอบแดดบ้างนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่โดนแดดแล้วไม่กัดสีเลยนะคะ ด้วยนะคะ อันนี้ ชมพูอันดามันค่ะ อันนี้เวลาอยู่ในร่มก็ไม่ค่อยกัดสีเหมือนกันนะคะ อันนี้แต่เวลาอยู่กลางแจ้งแบบนี้ค่ะ กัดสีค่ะ นี่กำลังกัดสีเลยค่ะ สวยเลยค่ะ นี่ใบนี้ด้วยนะคะ สวยเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จากการสังเกตนะคะ อันนี้หงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณซึ่งตอนที่อยู่ในร่มนะคะครูสงก็ไม่เห็นเม็ดของเขา เม็ดสีที่กัดออกมาเป็นสีของเขาเนี่ยไม่เห็นเลย แต่ตอนนี้มาอยู่กลางแจ้งได้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเห็นเม็ดของเขาขึ้นมาในใบของเขาแล้วค่ะ นี่นะคะ แสดงว่าบอนสีเนี่ยไม่ได้ชอบร่มอย่างเดียว แต่ชอบร่มที่มีแสงแดดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่มลำไรใต้ต้นไม้ หรือว่าจะเป็นกลางแจ้งที่อาจจะมี แดดตลอดทั้งวันแต่ว่าอาจจะมีร่มมาบังบ้างเป็นบางโอกาส ก็จะทำให้ บอนสีของเรากัดสีออกมาได้สวยงามนั่นเองค่ะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาดูพัฒนาการของบอนสี ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ที่ครูสงอธิบายให้ฟังเรื่องเขาชอบแสงแดดมากนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ติดตามรับชมคลิปของครูสงนะคะ เกี่ยวกับบอนสีบ้าง เกี่ยวกับไม้ประดับบ้าง ไม้มงคลบ้าง หรือแม้แต่คลิปการทำอาหารนะคะ การทำอาหารพื้นบ้านของครูสงหลายๆคลิปหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้ก็จบเพียงไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ